เรามาดูวิธีการตรวจเช็ค อุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่านะครับ เป็น Lightning Arrester นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Arrester สำหรับป้องกันฟ้าผ่านะครับ ก็จะมีแมกกาซีนหนึ่งก็จะมีสิบ ตัวนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาตัวอุปกรณ์ตรวจเช็คเนี่ย เช็คที่ขาของตัวตัว Lightning Arrester แล้วเราก็จะกด test นะครับว่าไฟขึ้นที่เท่าไหร่ ระดับไฟที่ขึ้นสีเขียวก็หมายความว่าระดับโวลต์ที่เข้ามาเนี่ยเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็จะไม่เกินจำนวนโวลต์ที่ กำหนดไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการเกินเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าตัวนี้ทันทีนะครับ เพื่อเพื่อการป้องกันฟ้าผ่าในครั้งต่อไปเนี่ยจะได้ทำงานได้เอ่อได้เต็มประสิทธิภาพ